โอ้โห สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเรามาตามข่าวสารของปอล ป็อกบากันหน่อยนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าป็อกบาลุ้นผลตรวจฉี่ในวันนี้ครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะโดนแบนถึง สี่ ปีเลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Gazzetta dello Sport สื่อจากอิตาลีครับ บอกว่าปอล ป็อกบากองกลางตัวตัดผมของยูเวนตุสคนนี้ เตรียมรับรู้ผลตรวจฉี่ครั้งใหม่ในวันนี้เลย หลังจากไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นจนโดนโทษแบนนะครับ ดาวเตะวัย สามสิบ ปีอย่างป็อกบาครับโดนสุ่มตรวจหลังจบเกมชนะอูดิเนเซ่ สามศูนย์ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งที่เป็นเพียงสำรองโดยผลปรากฏว่าเขามีระดับเทสโทสเตอโรนมากกว่าปกตินะครับ ป็อกบาบอกว่าเขาเนี่ยบริสุทธิ์และขอให้มีการตรวจสอบใหม่ในปัสสาวะอีกครั้งหนึ่ง รายงานบอกว่าป็อกบาจะรับรู้ผลตรวจฉี่ครั้งใหม่ในวันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่ออนาคตการค้าแข้งของเขาอย่างแน่นอนถ้าหากว่าเป็นจริงนะครับถ้าหากว่าผลการตรวจยืนยันว่าเป็นบวกเนี่ยป็อกบาก็จะโดนโทษแบนยาวถึง สี่ ปี โอ้โห ยังไงก็ตามครับ อาจจะลดโทษลงมาเหลือ สอง ปีก็ได้นะครับ หากท้ายที่สุดแล้วเขาโดนแบนแน่นอนว่ายูเวนตุสก็คงจะยกเลิกสัญญาไปเลยครับ ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาเซฟเงินกว่า สามสิบ ล้านยูโร เมื่อพิจารณาจากสัญญาที่จะหมดในปี สองพันยี่สิบหก และรับค่าเหนื่อยปีละ สิบ ล้านยูโรนะครับ อื้อหือ ต้องมาตามแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วสถานการณ์ของปอล ป็อกบาเนี่ยมันจะเป็นยังไงหลังจากนี้นะครับ โอ้ทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ อนาคตเริ่มไม่สดใสแล้วกองกลางตัวตัดผม ถ้าออกมาเป็นบวกนี่โอ้โหหวานจ๋าเลยนะครับ แบนสี่ปีครับป็อกบาจะไปอยู่ใสแล้วแบบเนี้ย โอ้ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงไปกันใหญ่แน่ๆครับสำหรับอนาคตของปอล ป็อกบา